รินเดเระจัง สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ The Sims 4 City Living กันต่อเลยนะคะ ก็มีหลายๆคนเนี่ยอยากให้แฮซูเนี่ยโตไวๆ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ พี่ลินจะมาจัดงานวันเกิดให้กับน้องแฮซูกันค่ะ งานเลี้ยงวันเกิดมีแค่ปีละครั้ง มาจัดงานเลี้ยงวันเกิดเตรียมเค้กเตรียมฉลองให้กับซิมที่เกิดในวันนี้กันเถอะ โอเค ก็เลือกเจ้าภาพนะคะ เจ้าภาพก็ต้องเป็นน้องแฮซูค่ะ แล้วก็แขกนะคะ แขกที่จะมาในงานนะคะ ก็ต้องมีโอปป้าแน่นอน แล้วก็พี่รินนะคะ พี่กิฟปุริ แล้วก็น้องขวัญนะคะ พี่แป้งอยู่ไหน พี่แป้งชายสีด้วยนะคะ คนทำอาหารเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องจ้างก็ได้นะคะ ผู้ให้ความบันเทิงก็บ้านเราไม่มีแบบไมค์ใช่ไหมล่ะ ส่วนบาร์เทนเดอร์ก็ไม่ต้องนะคะ <laughs> เพราะไม่มีคอนโดเราเล็กๆอ่ะ ไม่เป็นไรมีแค่แบบเจ้าของงานวันเกิดกับแขกนะคะ ต่อไปสถานที่ค่ะ เราจะจัดที่คอนโดเราไปไนท์คลับได้ด้วยเหรอเนี่ย บ้านของชายสี่ บ้านของนักแคสเกมสาว หรือว่าเป็นบ้านของเราดีคะ เนี่ยบ้านของเราก็ตรงนี้เลยที่เราจัด ลองเลือกเป็นบ้านของนักแคสเกมสาวดูเนาะ โอเค ไปกันเลยค่ะ โอเค มาแล้วนะคะ ดูสิ เราก็เปลี่ยนชุดนะคะ เป็นชุดงานปาร์ตี้นะคะ เป้าหมายหลักของเราในวันนี้คือการเป่าเทียนวันเกิดค่ะ ดื่มเครื่องดื่ม หรือให้ซิมฟังเพลงในเวลาเดียวกัน หรือว่าคุยกับซิมเจ้าของวันเกิด 3 ชั่วโมง โอ้โห จะคุยกับแฮซูนะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะเป่าเค้กเนี่ย เราต้องแบบทำเค้กก่อนใช่ไหมล่ะ โอเค เรากินเป็นเค้กผลไม้ดีไหมคะ เค้กผลไม้มะพร้าว หรือจะเป็นเค้กแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้ก็น่าลองนะ เค้กแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย รู้สึกแบบน่ากินดีนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่รินจะเป็นคนทำเค้กนะคะ ส่วนเอาแฮซู ออมมะ วันนี้วันเกิดแฮซูเหรอ ใช่ วันนี้วันเกิดแฮซูนะ ไอติมยังอยู่เลยนะคะเนี่ย สอนให้แฮซูเต้นดีกว่า โอปป้าอยู่ไหนเนี่ย โอปป้ามานั่งเล่น iPad แล้วสาวๆชายสี่ไปไหน กิปุรินะคะ กิปุริมานั่งเล่นเกมฮะแน่ เกม The Sims 1 วูฮูนะคะ วูฮู กิฟชอบใช่ไหม โอ้โห คนอื่นๆน่าจะอยู่ที่ชั้นบนนะคะ
Benor Sneak.
โอเคชายสี่ลงมาแล้วชายสี่เนี่ยใส่ชุดนินจา <laughs> ฝ่าบาทเพคะ โอ้ชายสี่ชายสี่มาเล่นเดอะซิมด้วย
Oh.
โหเห็นแค่ดวงตาชายสี่ก็แบบตกหลุมรักแล้ว <laughs> อันนั้นไง คังชอนนะคะมาสอนเฮซูเต้นละ โอ้ เนี่ยเวลาเราแบบ มาจัดงานเลี้ยงที่บ้านคนอื่นเนี่ยหรือว่า มาบ้านคนอื่นแล้วเราจะทำกับข้าวเนี่ยจะโดนดุนะคะว่าทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมเลยนะ เอาไงอะถ้าเราหยุดกลางคันเนี่ย กิบปุริอย่าว่าสิเดี๋ยวเราอยู่ต้องไม่ได้เป่าเค้กนะลินเดเล่ยังไม่หยุดทำอีกก็ขอแล้วว่าแป้งกับขวัญยังอนุญาตเลยอ้าว
Robe Una. Soza Brista.
<laughs> พี่ลินโกรธกิบปุ
Kimbo.
รินะคะไปแล้วเนี่ย
Nobi Nobi. Yebu.
มาที่นี่มาที่ไหนอะ
Belzwa.
ทำต่อสิ
Kazoi.
คือพี่ลินงงมากเลยคือแบบ เราโดนไล่ออกมาใช่ไหมคะแล้วเขาให้กลับมาภายหลังเนี่ยแล้วเราจะกดกลับบ้านเนี่ย ก็ไม่สามารถกลับบ้านได้ซึ่งห้องเราก็อยู่ตรงเนี้ย อะไรอะ เราก็เลยต้องแบบอยู่ข้างล่างนะคะไหนแฮซูอยู่ไหนละนี่แฮซูอยู่ตรงนี้นะคะเรามานั่งกินข้าวกันข้างล่างอะ อะไรกันเนี่ยงั้นก็ต้องรอให้กลับไปอ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่สำเร็จภารกิจตรงนี้นะคะงั้นพี่ลินลองแบบยกเลิกดูอาจจะกลับบ้านได้แล้วงานเลี้ยงวันเกิดไม่สำเร็จ จะสำเร็จได้ไงอะก็ไม่ได้ทำเค้กไม่ได้กินเค้กอะอ๋อ ง่วงนอนมาก เศร้าเลย <laughs> โอเคตอนนี้เราน่าจะกลับบ้านได้แล้วนะคะ กลับบ้านกันเนาะกลับบ้านมานอนเลยค่ะซิดแล้วเดี๋ยวเราจะจัดงานเลี้ยงวันเกิดกันใหม่นะคะเสียใจค่ะ โหลุงนี้น่าจะจัดที่บ้านตั้งแต่แรกแฮซูยังไม่นอน หนูยังไม่ง่วงอ่ะอยากเล่นของเล่นเฮ้ยเมื่อกี้มีตัวอะไรยึกยึกยือยือ อ๋อเป็นรูปต้นไม้อะไรพวกนี้นะคะ น้องเล่นไงอ่ะ น้องเล่นตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้จิอ๋อหนูรักมันที่สุดเลย <laughs> อู้บินบินบินไม่ต้องนอนละแฮซูไม่ง่วงขนาดเนี้ยเดี๋ยวรอเช้าจัดงานวันเกิดได้เลย โอ้มีน้องแมวเหมียวดูดิ น่ารักจังอยากรู้ว่า โตมาแล้วแฮซูจะแบบน่ารักขนาดไหนนะคะเพราะฉะนั้นเราต้อง จัดงานวันเกิดให้น้อง โอเคน่าจะเช้าแล้วเดี๋ยวพี่ลินน่าจะตื่นมาจัดงานเลี้ยงใหม่อีกรอบนึงนะคะเมื่อกี้ไม่สำเร็จ เหมือนเดิมนะคะงานเลี้ยงวันเกิดนะคะ เจ้าภาพพี่แฮซูนะคะแขกก็นี่แล้วก็กิบปุริน้องขวัญแล้วก็พี่แป้งโอเค เรียบร้อยนะคะสถานที่นะคะเป็นที่บ้านของเราเนี่ยแหละโอเค เนี่ยครั้งนี้จัดได้แน่นอน โอเค เรียบร้อย โอป้าแบบดื่มแก้วหนึ่ง ดื่มแก้วนี้ก็ได้อะ ดื่ม อ๋อ อันนี้มันไม่เหมือนอันเก่านะเนี่ย จริงๆอันเก่ามีให้ดื่มด้วย อันนี้ก็ให้แบบทำอาหารนะคะ ให้ซิมล่าเริง แล้วก็คุยกับซิมเจ้าของวันเกิด แขกมาแล้วอยู่ไหนแล้ววะ แฮซูนั่งอยู่ตรงนี้
Kikuna.
คนอื่นๆล่ะ โห อันนี้ พี่ลินลืมชวนชายสีอ่ะ
Yakana Namit.
โอ้ยลืมได้ไงอ่ะ
Jessa.
โอเคเดี๋ยวโทรเชิญชายสีนิดนึงนะคะ
Bipepto. Unga. Branca Flanoba. Zarak.
ชวนมาที่นี่
Lavar. Ah, Wavine.
แล้วทำไมพวกเรามาอยู่ข้างบนเนี่ย ก็อยากมาดูห้องนอนรินเดเรว่าเป็นยังไงอ่ะ
Dish.
ห้องนอนพี่ลินก็เล็กๆนะคะ เล็กกว่าห้องสาวๆอีก นี่ขนาดนอนกับโอปป้านะเนี่ย
Keep.
ว้าว เค้กเบอร์เกอร์นะคะ โอเค เดี๋ยวเรา เลื่อนเค้กมาตรงนี้ นี่ชายสีมาแล้ว ชายสีมาแล้ว มากับเสียงสัตว์ประหลาด
Maline.
เสียงที่น่ากลัว เดี๋ยวเราจะเพิ่มเทียนวันเกิดนะคะ เอาสวัสดีชายสีมาแล้วเหรอ ชายสีเราดูแบบ ร่างกายแบบกำยำดีนะคะ โอเค เพิ่มเทียนยัง ว้าว เพิ่มแล้ว จากนั้นเราก็จะ ตัวเลือกเพิ่มเติม เพิ่มอายุซิมนะคะ แฮซู อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องเลือกแบบ ซิม เอ๊ะ หนูลงมาแล้ว เอาพี่แป้ง พี่แป้งลงมาหยิบเราขึ้นไปข้างบน <laughs> พี่แป้งเหยียบหัวน้องแฮซูได้ยังไง ตอนนี้พี่ลินนะคะ ความสนุกใช่ เราต้องการความสนุกสนาน เปิดรายการ เปิดเพลง ดูหนังเล่นเกมก็ช่วยได้ แฮซู หนูสับสนอะไรหรือเปล่า หนูขึ้นไปทำไม มาแล้วนะคะ แฮซูเป่าเร็วหนู เป่าเร็ว อู้ เป่าแล้ว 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 โอเค เดี๋ยวเรากินเค้กกันด้วย อู้ วัยเด็กช่วงเวลาแห่งความคิดสร้างสรรค์ความสนุกกำลังรออยู่ มาสนุกกันเถอะ ก็จะได้รับทักษะเคลื่อนไหวเพิ่ม2 สังคม1 สติปัญญา1 ความสร้างสรรค์1นะคะ เอาเลือกทางด้านอะไรดี จิตใจ อัจฉริยะตัวจิ๋ว ความคิดสร้างสรรค์ดีกว่านะคะ แฮซูมีนิสัย โอ้ เดี๋ยว ร่าเริง หนอนหนังสือ รักงานศิลป์ มังสวิรัติ ร่าเริง เด็กร่าเริงมักจะน่ารัก
Viva.
<laughs> ทำไมใส่หมวกอย่างนั้นน่ะลูก อยากรู้ว่าหน้าตาเป็นไงอะ <laughs> ต้องกินเค้กก่อนสิ โอเค เรียกให้มาทานอาหารนะคะ สรุปว่า3คนนี้ยังเมาท์มอยไม่เสร็จใช่ไหม <laughs> อ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เดินลงไปข้างล่างไปกินเค้กแฮมเบอร์เกอร์กัน ทำโดยพี่รินนะคะ ไหนเค้กอยู่ไหน นี่ไง
Scheiben.
ต่อคิวหยิบเค้ก ใช่สิหยิบคนแรกเลย ยังเห็นหน้าแฮซูไม่ชัดเลยเนี่ยน้องใส่หมวกอะ <laughs> โอ้กอดกอด โอเค เดี๋ยวพี่ลินจะเข้าไปแต่งหน้าให้แฮซูด้วยนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยเนาะ Happy birthday นะแฮซู เอาใหม่ เรียกให้ทานอาหารใหม่ <laughs> มานั่งกัน4คน แต่ไม่หยิบเค้กกันสักคนเลยอะ
Benorba KBC.
เมาส์กันอยู่
Here.
เรื่องแวมไพร์พี่แป้งเขาชอบเรื่องแวมไพร์เนี่ยเลย
Blows it.
โอ้พี่แป้งมองชายสี่
Buncha. Plus.
โอเค น่าจะ
Yuna.
หยิบเค้กกันได้ไหม เป็นเค้กนั่นแหละ มันคงไม่ใช่เบอร์เกอร์นะคะ เค้กแฮมเบอร์เกอร์ เป็นแค่รูปแบบแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> ดูหน้าแฮซูสิคะ เหมือนใครอ่ะ ทำไมน้องหน้าแบบแก้มป่องแบบโอ้โหบานขนาดนี้คะ โอเค เดี๋ยวพี่รินขอเปลี่ยนทรงผมนะคะ แล้วก็แบบเมคอัพอะไรก็ว่ากันไปเนาะ น้องดูแบบผอมมากเลยนะคะเนี่ย <laughs> เราดูเกมสุ่มชุดให้สิ โอเค โครงหน้าไม่ได้ปรับเลยนะคะ พี่ลินแค่เปลี่ยนสีตาให้แล้วก็เปลี่ยนทรงผมนะคะ แล้วก็คิ้วเนี่ย คือคิ้วน้องดูแบบ ดูเหมือนแบบว่าขมวดเกินไปดุเกินไปนะคะ พี่ลินเลยปรับให้แบบนี้เนาะ ดูสิ <laughs> ก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ ใส่ชุดสีชมพูค่ะ กับรองเท้าแบบนี้นะคะ <laughs> โอเค มาดูชุดทางการกันต่อเลยนะคะ เป็นมินนี่เมาส์ มินนี่มิกกี้ว่ากันไป ชุดออกกำลังกายค่ะ <laughs> รองเท้าสีแดงเลยนะ ชุดนอนค่ะ เป็นผ้าขนหนูนะคะ ต่อไปเป็นชุดงานเลี้ยงนะคะ ปาร์ตี้ สีเหลืองค่ะ ลายดอกด้วย <laughs> ดอกไม้ สุดท้ายเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ สีฟ้าพาสเทลค่ะ เข้ากับพื้นหลังมาก เฮ้ยเดี๋ยว แล้วทำไมเรามาใส่ชุดอ้ำหวยเนี่ย โอ๊ยปวดท้องมากๆเลย โห งานเลี้ยงวันเกิดเหลือ17 นาทีอ่ะ ยังทำอะไรไม่สำเร็จเลยอ่ะ ดูดีได้แค่ครึ่งนึงอยู่เลยนะคะ ดูเหมือนจะไม่ทันแล้วนะคะ <laughs> ได้แค่เหรียญแบบ เหรียญทองแดงว่ากันไป โอเค กิบบุรีจะกลับแล้วใช่ไหม ทุกคนก็กลับแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ลินพาไปชมเพนท์เฮาส์ดีกว่า ซึ่งคิดว่าเพนท์เฮาส์เนี่ย คิดว่าจะทำในภาคนักแคสเกมนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ อ๋อ หนูขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม อ้าว อาบ้านอนอยู่ตรงนี้เหรอ โอ้โห ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวนะ ข้างห้องเรา เกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นรูปหัวใจเขาเล่นละครโรแมนติกกันอยู่เหรอ อ้าว พี่ลินเบื่อนะคะ เตะฝุ่นเฉยเลย เดี๋ยวเราจ่ายค่าเช่าห้องก่อนเนาะ โอ้โห ความสนุก ความหิวพลังงาน นี่นะคะเพนท์เฮาส์ที่พูดถึงตอนแรกเนี่ยไม่มีคนอยู่แล้วพอมาเยี่ยมเนี่ยเราเข้าไปไม่ได้ พี่ลินก็เลยโหลดซิมผีนะคะ สาวๆ4คนมาไว้ที่เพนท์เฮาส์แห่งนี้เพื่อเราจะได้ไปเยี่ยมชมได้ โอเค เดี๋ยวเราพาใครไปด้วยดี อ่ะ แก๊งของเรานะคะ โอเค ทางชอนด้วย ใช่สิ ไม่ต้อง ใช่สิ เพิ่งกลับไป ทุกคนมาถึงกันแล้วนะคะ เพนท์เฮาส์ที่ว่าเนี่ยอยู่ในโซนแฟชั่นนะคะ เดี๋ยว ทำไมทุกคนเดินกันแบบนี้อ่ะ นั่นไงโซนแฟชั่น นั่นเป็นคอนโดของพี่ลินนะคะ กับพวกสาวๆ ดูดิ น้องขวัญ ทำไมเดินแบบนี้อ่ะ <laughs> ทำไมเดินช้าจังเลย ทักษะการก่อกวน ก่อกวนอะไร อ้าว เซลฟี่ ไอเราก็ยังใส่ชุดอาหมวยอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูเพนท์เฮาส์ที่พี่ลินพูดถึงนะคะ ต้องดูแบบมุมกว้างหน่อย โอเค แบบนี้นะคะ มุมนี้นะคะ เป็นยังไงสวยไหม คือดีกว่าคอนโดอีกนะคะ ดูสิ เราก็อยู่ชั้นบนสุดเลยนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ มีสวน มี2ตึกนะคะ นี่ไงเห็นสาวๆแล้ว <laughs> โอเค ก็เห็นไหมคะ หรูหรามาก ใหญ่โตมโหฬารจริงๆอะ ต้องดูมุมมองนี้นะคะ เป็นไง นี่อยู่ในโซนแฟชั่นนะ เห็นไหม ไม่ได้อยู่ใน uptown นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมเลยดีกว่าเนาะ ต้องเคาะประตูก่อนหรือเปล่าเนี่ย มาที่นี่ด้วยกันนะคะ แฮซู เอ้า ทำไมตาเป็นสีเนี้ย ตอนแรกเราเลือกสีดำนี่นา ไป เดี๋ยวแม่พาไปข้างใน โอเค ก็ <laughs> ล็อก ใช่ เรายังไม่เคาะประตูเลย โอเค เดี๋ยวเราเคาะประตูก่อนนะคะ ดูซิว่าเขาจะต้อนรับเราไหม นั่นไง เข้ามาเลย โอเค เข้ามากันแล้วนะคะ ดูสิคะ มีสวนด้วย แล้วมีแบบเตาให้เรามาแบบย่างอาหารกันด้วยนะคะ ปิ้งย่าง น้องขวัญมาแล้ว แล้วแป้งกับกิ๊บไปไหน โอเค พี่หนึ่งก็มาแล้วนะคะ <laughs> ได้โปรดเถอะ อย่าใส่ชุดนี้เลย รับไม่ได้กับสีหน้าอย่างกับไปแบบลิเกเลยอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เราไปดูข้างในกันดีกว่า ซึ่งถ้าพี่ลินจะทำภาคของนักแคสเกมเนี่ย พี่ลินจะเปลี่ยนข้างในให้หมดเลยนะคะ แต่ว่าเรามาดูข้างในกันก่อนเนาะ ดูแบบมุมมองแบบนี้นะคะ จะได้ดูง่าย นี่ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ อ้าว แป้งยึดห้องนอนแล้ว ฉันว่าห้องนอนนี้น่าอยู่มากๆเลยนะ ดูสิคะ แบบเรานั่งแชทนั่งทำงานเราก็ได้เห็นบรรยากาศรอบเมืองนะคะ มีรถเยอะแยะเลยทั้งรถไฟฟ้าว่ากันไป พี่แป้งจองห้องนี้แล้วมั้งเนี่ย ก็ไปดูห้องต่อไปนะคะ กิปุริมายืนอยู่หน้าห้องครัว มาดูรายการทีวีนั่นเองค่ะ อุ๊ย อันนี้ The Sims 3ภาคอะไรสักอย่างอะจำได้ไหมที่มีแบบสวนสนุกอะไรอย่างนี้ เคย cast ไปอยู่นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำค่ะ เฮ้ย นี่ไงซิมผีที่พูดถึงนะคะ สวัสดีจ้า <laughs> ใส่ชุดเซ็กซี่มากเลยอะ กิบปุริตกใจไหม นั่นผีนั่นน่ะ ดูกันต่อนะคะ นี่ข้างในก็จะมีแบบ ห้องเล่นบาสด้วยอ่ะ นักกีฬาน่าจะชอบนะเนี่ย ดูสิเราก็จะมาฝึกเล่นบาสนะคะ แล้วก็มีห้องแบบ เป่าฟองสบู่ แต่คิดว่าเดี๋ยวหาโหลดในแกลเลอรี่เนี่ย น่าจะเจอที่แบบว่าสวยกว่านี้นะคะ แล้วก็วางทับไปเลย นี่ แล้วก็จะมีห้องแบบ ห้องนอนอีกห้องนึง นี่ลิฟต์นะคะ ขึ้นทางนี้ แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยทุกคนมี2ชั้นนะ นี่2ชั้นนะคะ มีสระว่ายน้ำชั้นบน ชั้นบนเขาก็แบบจัดแบบเป็นของยิบย่อยนะคะ เช่น ตรงนี้ก็จะเป็นเปียโน บาร์ ร้องคาราโอเกะ ดูทีวี ก็แบบสบายตานะคะ ไม่ได้รกอะไรเนาะ ที่เกมเขา จัดมาให้นะคะ เนี่ย บาร์ก็จะมีพวกเหล้า แล้วก็ ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะ ว้าว มี3ห้องนอน แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนใหม่จริงๆอ่ะ เพราะเราก็แบบแป้งมาเล่นเกมข้างบน แป้งจะยึดทุกห้องเลย ตอนนี้ 6โมงเย็นแล้วนะคะ โอเคเลยนะ พี่ลินว่าเพนท์เฮาส์ เหมาะกับการที่พี่ลินจะทำภาคใหม่ แล้วก็จะเล่นภาคนักแคสเกมนะ เหมาะมากๆเลย แล้วถ้าเกิดว่าพี่ลินสร้างคนอื่นเพิ่มเนี่ย บางทีอาจจะให้อยู่ในย่านแบบย่านศิลปะ ย่านตลาด ย่านอัพทาวน์อะไรพวกนี้นะคะ ย่านแฟชั่น
Oh, what?
โอเค ตอนนี้ทุกคนมาเจอกับสี่สาวที่ อยู่ที่นี่แล้วนะคะ ไม่รู้ว่า เขา ตายด้วยสาเหตุอะไรนะคะ แต่ว่าเขาอยู่ที่เพนท์เฮาส์นี้ โอ้โห แสดงว่าเพนท์เฮาส์ก็แบบเฮี้ยนเหมือนกันนะ <laughs> ไม่หรอก เดี๋ยวเราปรับได้ตอนเราเข้าโหมด ตั้งค่าอะไรพวกนี้นะคะ ปรับได้ พวกเรามากินแซนด์วิชที่ <laughs> เจ้าของเพนท์เฮาส์ทำกัน คือทุกคนเนี่ยใส่ชุดแบบชุดนอนแบบเซ็กซี่ทุกคนเลยนะคะ ดูสิคะ จริงๆ ถ้าหน้าตาเป็นมนุษย์ก็น่าจะสวยอยู่นะ แล้วซิมเราทำตัวปกติไม่กลัวเลย ไม่มีใครกลัวผีเลยสักคน โดยเฉพาะพี่ลินเนี่ยมายืนใกล้ๆ ก็ยังไม่รู้สึกกลัว จะบ้าเหรอในความเป็นจริงพี่ลินกลัวมาก
Dag dag.
น้องขวัญมาแล้ว มีอะไรให้กินบ้างอะ เฮ้ย สิงแล้วนั่นอะ โอ้ย สิงกระทะหม้อ ก็แต่ว่าภาคนักแคสเกมหญิงเนี่ยพี่ลินจะเริ่มเร็วๆนี้นะคะ แต่อาจจะไม่ได้เริ่มเลย เพราะว่าพี่ลินต้องเล่นภาค แวมไพร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เนี่ยพี่ลินจะลงภาคแวมไพร์ แล้วก็เซเลอร์มูนว่ากันไปนะคะ เพราะว่าหลายคนก็รออยู่ แต่เซเลอร์มูนอ่ะ พี่ลินลองเข้าไปเล่นดูแล้ว มันรู้สึกแบบค้างมากเลย อาจจะเป็นเพราะว่าของเสริมเซเลอร์มูนเนี่ย เพราะพี่ลินใส่ให้ทุกซิมเลยทุกคนเลย แล้วก็น่าจะเป็นบ้านญี่ปุ่นหลังใหญ่ด้วยนะคะ ที่ทำให้ค้างเนี่ย โอ้ย มาดูในมุมของแบบว่ากลางคืนบ้างนะคะ ดูสิคะ ใช้สีชวนไปไหน ไม่ไม่ไม่เราจะปฏิเสธ เนี่ยเพนท์เฮาส์เราหรูหรามาก ไปด้านไหนแล้วเนี่ย ข้างหน้าใช่ไหม นี่ สวยมากเลย สุดๆนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ลินขอจบกันไว้เพียงเท่านี้เนาะ ส่วนภาค City Living เนี่ย ก็อาจจะต้องพักไปเลยนะคะ ถ้าจะเริ่มภาคนักแคสเกมแล้วเนี่ย แล้วส่วนตัวละครพี่ลินเนี่ยอาจจะสร้างใหม่เป็นในรูปแบบของมาสคอตนะคะ ที่หัวชมพู เพราะพี่ลินก็อยากเล่นซิมแบบหัวชมพูบ้าง มันจะแบบน่ารักเหมือนตัวการ์ตูนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ พรุ่งนี้ก็จะลงภาคแวมไพร์นะ บ๊ายบายค่ะ มาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิ rindere chan ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์